โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสน Channel เช่นเคยนะก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวเจ้าทัตสึมากิระดับ UR เท่านั้นละกันนะสำหรับในคลิปนี้ก็บอกเลยว่า เราอยู่กันในไอดีของคุณฮาเล่กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นคนดูที่น่ารักของช่องผมหรือว่าผู้สนับสนุนใจดีที่ผมยืมไอดีนี้มารีวิวนะครับก็จริงๆคลิปนี้เคยรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าเป็นการรีวิวเมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวรอบแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะบอกเลยว่าไอเดียของคุณฮาเล่นี่คือสุดจัดนะเป็นผู้ชมที่อยู่กับเรามาหลายเกมมากๆจะเป็น Bleach ROV อันนี้ไม่แน่ใจว่าไปหรือเปล่า แต่รู้แค่ว่าตั้งแต่บีชนะบอกเลยว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บีชเลยนะบอกเลยว่าเป็นคนดูที่อยู่ด้วยกันมานานมากๆนะครับโอเคมา ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาคลิปกันในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็ ผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากช่วยกันกดติดตามหน่อยละกันนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วผมก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนแล้วก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะเผื่อเวลาผมแบบจัดกิจกรรมแบบคนดูคนแรกคอมเมนต์แรกอะไรประมาณนี้แล้วอาจในอนาคตเราจะมีจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วคือแบบเผื่อสำหรับ FC ที่แบบ ดูประจำแล้วแบบอุ้ยคอมเมนต์อุ้ยคนแรกครับอะไรประมาณนี้สะสมรอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมมีของแจกแน่นอนในอนาคตนะครับโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมรีวิวกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาใส่โค้ดสักหน่อยละกันนะแจกโค้ดให้หน่อยนะครับคือไอเดียของคุณฮาเล่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะเดี๋ยวผมจะแจกเป็นอย่างนี้เลยนะครับโค้ด OPM 2312นะใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็มากดใช้ได้นะครับคือต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้นี่คือผมอัดแยกมาจากคลิปรีวิวหลักนะคือผมลืมอัดในตัวคลิปหลักนะก็ครับตรงนี้ปุ๊บนี่นะของรางวัลนะ200เพชรกับ1ตั๋วม่วงนะครับ มา เรามาดูกันดีกว่านะทัตสึมากิของคุณฮาเล่ตัวละครลูกรักลูกอวยของคุณฮาเล่นะ5ดาวม่วง บอกเลยนะครับ passive 2พลัง 15,622,333 หน่วยนะครับ ตรงนี้ level skill 119 นะครับเนาะก็มาดูกันที่พลังกันสักหน่อยละกันนะตรงนี้คือพลังโจมตี2ล้านหน่วยนะครับ 67,000 นะแถมไปนิดนึงพลังป้องกัน 350,000 นะ HP อยู่ที่6,500,000 speed 506 หน่วยนะครับตรงนี้บอกเลยอัตรา critical เยอะมากนะ 66% แล้วก็ damage critical หรือว่า cri damage ตรงเนี้ย damage ทั้งหมด 174.95% นะอัตราต้านทาน 30บล็อก 64.95 นะครับประมาณนี้เลยนะ ส่วน ตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูอัตราดูดเลือด10%อัตราต้าน ulti 22.2 นะอันนี้ก็คือเป็นพวก damage ต่างๆนะก็คือยิบย่อยลงไปนะลด damage ต่อเนื่อง 60% ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงอย่างแรกก่อนนะ skill อย่างที่บอกไปนะเลเวล23นะครับตรงนี้ก็คือน่าจะยังไม่ได้กดต่อนะคิดว่าคุณฮาริก็น่าจะเตรียมของที่จะกดต่ออยู่นะตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นทำขึ้นเลเวล 24 แล้วก็คงขึ้นเป็นเลเวลตันประมาณนั้นละกันเนาะส่วนตรงนี้ปลดขีดนะครับก็คือยังทำต่อไม่ได้ครับคือมันใช้เศษทัดเยอะมากนะครับคือใช้ทั้งหมด ประมาณ 270 เศษในการทำขึ้น 6 ดาวม่วงซึ่ง6 ดาวฟ้า6 ดาวทองขออภัยพูดผิดนะครับซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าเศษ UR มันหายากเนาะก็คือต้องใช้ตัวละคร รวมๆกันเนี่ยก็ประมาณ 7 ตัวเลยนะถ้าเกิดว่าจะเอาเนาะก็คือถ้าเกิดไม่อยากใช้ให้มันเข้าเนื้อก็คิดว่า คุณฮาร์รี่อาจจะยังไม่ได้จัดนะครับส่วนปลุกตื่นตรงนี้คือตันเรียบร้อยนะ5ดาวม่วงนะประวัติก็ทำครบหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็คือรับหมดเลย นะทักษะ ใส่ตรงนี้เป็นทักษะพื้นฐานนะใส่เป็นแผ่นคมดาบเลเวล7นะครับตรงนี้แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นคมดาบเลเวล8นะครับแล้วก็ช่องที่3ใส่เป็นแผ่นกำลังนะครับเลเวล8นะบอกเลยว่าสุดจัดนะพวกทักษะคืออัพตันหมดเลยนะครับตรงนี้ ทักษะที่2นะครับตรงนี้มีทั้งหมด3ช่องเหมือนกันช่องแรกเลยนะครับใส่เป็น แผ่นโอลมาดนะครับตรงนี้เอามาใส่ damage ulti นะครับคือให้ ulti แรงๆนะจริงๆก็คือผมมองว่าใส่พวก damage ต่อเนื่องก็ได้นะแต่ว่าอันนี้คือเขาจ่ายมาแล้วผมก็จะขอไม่แก้แล้วกันนะพวก damage ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีแผ่นแทงทะลุนะครับตรงนี้คือเพิ่มโอกาส ทะลุต้านทานอะไรประมาณนี้หรือว่าทะลุบล็อกนะครับก็คือเลเวล7เลยนะแล้วก็มีแผ่นกำลังเลเวล7บอกเลยนะว่าสุดจัดๆนะคือทัดนี่คือลูกรักของแท้นะครับบอกเลย มาดูกันต่อที่การ์ดนะครับนี่นะทัดอาวุธปลุกตื่น1ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้อ๋อยังไม่ได้สุ่มต่อนะคิดว่าถ้าเกิด return มาคุณฮาร์รี่น่าจะจัดอยู่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องในกระเป๋านิดนึงแล้วกันนะวันนี้คือขออนุญาตนะ ไหนดูซิอ๋อตัวอาวุธ87ใบอันนี้ไม่รู้นะว่าคุณฮาร์รี่จะเก็บไว้รอซุยริวหรือว่าจะกดทัดต่อให้มันขึ้นเป็น4ดาวนะก็คิดว่าอาจจะเป็นซุยริวแหละนะครับเนาะตรงนี้ตราฮีโร่ระดับ S ก็6ดาวนะครับเนาะอุปกรณ์เฉพาะตัวนี้ใส่เป็น เน้นโจมตีนะคือไม่ได้ใส่ครบเซตนะก็คือชิ้นแรกเลยนะครับเนาะก็ใส่เป็นเกราะไซบอร์กนะเพิ่มโจมตีอัตรา critical นะออฟลองเป็นโจมตีธรรมดาแล้วก็มี HP ห้อยลงมานิดหนึ่งเนาะ ส่วนต่อมานะครับอันนี้ก็คือใส่เป็นรองเท้าโจมตีเปอร์เซ็นต์ 26% แล้วก็มีห้อยโจมตีอีก1อันนะครับคือบอกเลยว่าสวยมากๆโจมตี3แถวนะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะคือห้อยโจมตีเป็น3แถวนะครับเนาะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับคือเหมือนกันเลยแต่ว่าชิ้นนี้นี่คือจะบวกเยอะหน่อยนะครับคือเพราะว่ามัน6ดาวเนาะตรงนี้คือจะได้โจมตีเป็น 30% นะแล้วก็มีออฟลองห้อยที่มัน บวกเหมือนกันนะประมาณนี้คือจะห่างกันอยู่ประมาณ 4% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของที่ใส่แล้วก็การ์ด buff ลืม การ์ด buff ฮีโร่นะตัวนี้ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออฟลองเป็นโบนัสต่อสู้2แถวแล้วก็โจมตี2แถวนะครับมี HP เกินมาอันหนึ่งนะคิดว่าน่าจะยังไม่รีนะถ้าเกิดว่ารีก็ คุณฮาร์รี่น่าจะใส่เป็นโบนัสโจมตี3นะคิดว่าหรือไม่ก็เป็นอัตรา damage อะไรประมาณนี้ ต่อมาตรงนี้โจมตีเปอร์เซ็นต์นะการ์ด buff พลังนะโจมตี3แถว พลังป้องกันนี้คือน่าจะยังไม่รีนะเป็นพลังป้องกันอยู่แล้วสุดท้ายเป็นอัตราต้านทานนะครับแล้วก็ต่อมาชั้นสุดท้ายนะเป็นทางส่วนของการ์ดระดับ S นะใส่เป็นโจมตีเหมือนกันแล้วก็มีโจมตี3แถวป้องกัน1แถวแล้วก็ HP 1แถวนะครับประมาณนี้เลยคือเป็นการ์ด buff เพิ่มพลังโจมตี 30% 3 แผ่นก็คือรวมกันเป็น 90% นะก็คือบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับส่วนทีมที่ใช้กันในวันนี้ก็เป็นทีมนี้เลยนะครับคุณฮาเล่เซตมาให้แล้วนะแต่ว่า ผม ไม่อยากเล่นอะตอมิกผมบอกเลยผมอยากเล่นทางส่วนของกระบองเหล็กเราใส่เข้าไปเลยเราหน้าด้านนะคือเขาจัดมาแล้วเราไม่สนนะเราจะเล่นนะ โอ้โหกระบองเหล็กไม่มีของเลยผมไปเอาอะตอมิกกลับมาใส่ดีกว่าไปอะตอมิกเหมือนเดิมเถอะ นะครับมา เดี๋ยวเรามาหาคนตีสักหน่อยละกันนะคุณฮาเล่อยู่อันดับที่51ของเซิร์ฟนะ เราตีกับใครได้บ้างตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนหาสักครู่นะเอาคนที่แบบอยู่ใกล้พลังใกล้ๆกันหน่อยละกันนะสัก60ละกันอ่ะ กล้องก้มนะ พลังห่างกันประมาณ3ล้านอันนี้คือผมขอตีคนที่แบบไม่ได้ตึงเกินนะคือเพื่อที่จะรีวิว damage ของทัศน์ละกันมาดูกันคนนี้พลัง45ล้านแล้วเขาถอดทีมนะ มาดูกันดีกว่านะจอนี้ทีมของฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะ speed เร็วกว่า3ตัวเลย เดี๋ยวผมขอลด speed ลงเป็นคูณ2นะ แล้วจังหวะนี้ เขาปามาก่อนนะ5 ล้าน 9แล้วเมื่อกี้พากไม่ทัน <laughs> กำลังคิดชื่อจูโจมอยู่นะจูโจมมาจังหวะนี้ต่อยมา อีกาสไนไป10ล้าน ติดไม่ย่อท้อไปแล้วแล้วมาตอนนี้ขึ้นซุปเปอร์โนวาใส่อีกหนึ่งที ใส่ buff ให้กับเพื่อนในแถวนะครับตรงนี้บอกเลยว่าแรงมากๆนะแล้วมาจังหวะนี้ขึ้นหินจิตบทขยี้ไปฟูบุไคเคเต้ปื๊บเขาให้4 ล้าน 5แล้วไล่โจมตีต่อยทางส่วนของอะตอมิกคิซึม 404,000แล้วปาดไม่เข้าเลยครับจังหวะนี้แล้วมาสะบันแขนซอมบี้แมนล่างหนึ่งมายังไงก็ไม่รู้แต่เขายังคงใช้อยู่นะครับ แล้วไอ้ตัวนี้ใครก็ไม่รู้ไม่เคยดูไม่ใช่ไม่เคยดูไม่เคยจะจำชื่อว่าผิดแล้วมาต่อครับจังหวะนี้อยู่ในติดโปเตโต้สแมัชมาหนึ่งที800,000 damage นะไม่เข้าเลยแต่ว่าติดทางส่วนของไม่ย่อท้อไป2ตัวแล้วทีมคุณหาได้ทีมตรงข้ามว่าติดไม่ดับไปแล้วมาครับขึ้นเลเซอร์คลั่งจังหวะนี้ยิงมา ปราบไปหนึ่งที10ล้าน damage ติดทางส่วนของเพลิงพิเศษไปนะแล้วติดไม่ย่อท้อไป4ตัวทีมตรงข้ามติดไป2ตัวแล้วทีมตรงข้ามใส่คืนกลับมาผู้ไข่เคียเต้นะบอกเลยภาคไม่ทันนะครับตอนนี้คือโคตรแรงโอ้โห490ล้านใช่ไหมเมื่อกี้หรือเท่าไหร่วะ45ล้านเหรอ เพิ่มมา14ล้านเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน40ล้านหรือว่า400น่าจะ40ปะมันไม่น่าจะเกิน100ล้านปะ มา ยูไนเต็ดสแมชมาหนึ่งทีชนมาปรืบ11ล้านนะครับบอกเลยหูเมื่อกี้นี่คือจุกมากนะดอกเดียวของ ทัตสึมากินะครับ เรามาตรงนี้เข้า turn เราแล้วครับซูเปอร์โนวาไปหนึ่งทีมับเขาให้ buff damage กับเพื่อนในแถวนะครับ38ล้านแล้วก็ไล่โจมตีมาต่อจังหวะนี้ฟูบุไคยาเมเตะไปหนึ่งที48ล้าน damage นะครับโอเคเราเมื่อกี้น่าจะ49แหละคิดว่า เราไล่โจมตีทางโซนของฟูบุกินะตีไป9ล้าน damage จังหวะนี้ติดระเบิดไป5แถวนะครับ5ตัวนะครับตรงนี้ เรามาต่อเจ้านี้อาชูราคาบูตูไล่โจมตีไประบำข้างพีนาศต่อยเข้าไปที่หน้าของผีเสื้อไปหนึ่งดอกดอกนี้เข้าไป 84,000 โคตรเบาแต่ว่ามีทางส่วนของผู้บุกไข่เคียเต้ตามมาต่อแล้วจังหวะนี้บึบบึบบึบไปหนึ่งที27 ล้าน damage แล้วก็ไล่โจมตีเจ้าทางส่วนของเจ้าฟูบุกินะครับตีไป5 target แล้วตรงนี้เข้าไป5 ล้าน 8นะครับซอมบี้แมนยังคงหลับไม่ตื่นแล้วฟื้นไม่ว่าทุยลิ้นพันลิ้นพันต่อยไปก่อนครับอีกราสไนไป8 ล้านจังหวะนี้ แล้วมาฟูบุไคเคียเต้ขึ้นหินกระแทกฟ้าไม่มีไม่ใช่คนละล่างเลย มัวซั่วกันไปใหญ่ละ14 ล้าน damage ครับจังหวะนี้ เรามากันต่อจังหวะนี้ไล่โจมตีหรือเปล่าไม่ไล่โจมตีมาโบลอสระเบิดถล่มดาวไปหนึ่งทีปรับ10 ล้าน damage ไม่เข้าเลย เหมือนจะแรงแต่ว่าทีมตรงข้ามเขามีเม็ด gem นะเลยทำให้ไม่ตายนะจังหวะนี้ต่อยไปธรรมดาไม่มี ลูกไฟนะแล้วมาต่อทั้งสองต้องมีคิซึมนะวิพลังลูนตีไป7 ล้านกว่าเมื่อกี้แล้วก็ฟูไคเคียเต้ตามไปต่อนะบรึบไปหนึ่งที10 ล้านนะโอ้โห อันนี้คือจอ ROG นี่คือถึงขั้นกับแบบขึ้นแจ้งเตือนนะว่า แบบอยู่นานเกินไปนะสัมผัสจอได้บ้างอะไรประมาณนี้ต้องมีไล่โจมตีไปนะเมื่อกี้ต้องมีคิซึมไปนะแล้วมาต่อจากวันนี้รอบที่2ไล่โจมตีมาปาดไปหนึ่งที1,700,000 damage ยังคงติดไม่เอาทออยู่แล้วก็ไล่โจมตีไปต่อนะตรงนี้ปืบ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 ไป บอกเลยว่าแรงมากๆนะ3 ล้าน 7นะ เราทีมตรงข้ามเขาลุกขึ้นมาแล้วทางส่วนของราชาซีฟู้ดอีกาซาไนโจมตีบ้าข้างไปปืบปืบปืบ15 ล้าน damage ส่งราชาซีฟู้ดทีมเราลงไปนอนแล้วจังหวะนี้ระบำข้างพินาศโสนคืนกลับไปต่อยเพื่อนผมเหรอ ต่อยเพื่อนผมเหรอโอ้โห57,000 damage โคตรน่ารักเลย เรามาจังหวะนี้อาชูราคาบุโตะเราเข้าสู่โหมดคลั่งแล้วนะครับจังหวะนี้เป็น buff กระหน่ำสีม่วงแล้วไปกันต่อระบำข้างพินาศต่อยเข้าที่เบ้าหน้าไปหนึ่งทีมับเข้าไงโอ้โห9,800,000 damage ส่งลงไปนอนกองกับพื้นกันหมดเลยนะครับจังหวะนี้ เหลือเพียงแค่4ตัวทีมตรงข้ามทีมเราก็ยังคงเหลืออยู่5ตัวแล้วจังหวะนี้คลื่นจิตกระแทกมา1ทีนะครับ3 ล้าน 8นะส่งโบลอสลงไปติดไม่ยอทอกับพื้นนะแล้วจังหวะนี้ไปครับ อะตอมิกคิซึม2ตัวมับเข้าให้600,000 damage นะเมื่อกี้ไล่โจมตีนะฮะ เรามาต่อซูเปอร์อันดรอยดาร์กชายมงมา1ทีดอกนี้1ล้าน damage นะครับเข้าไป1 target นะแล้วก็ระเบิดโซนออกไปเมื่อกี้5ล้านนะครับแล้วมากันต่อคลื่นเลเซอร์ครั้งจาก G4 ยิงมา3,700,000 damage นะโอ้โหแรงมากๆเลยแต่ว่ายังคงยืนไหวแล้วมาต่อราชาซีฟู้ดต่อยยัดเข้ามา1ทีดอกนี้ทะลุไปเลยนะ12ล้านส่งเกริวกันชุบลงไปนอนกองกับพื้นอีกแล้วนะครับ เรามาอีกแล้วไล่โจมตีเพิ่มกรามให้กับเพื่อนในแถวนะครับบอกเลยว่าใส่กระหน่ำกันลุนละมาแล้วครับจังหวะนี้ตัวเอกของเราฟูบุไคเคียเต้3 ล้าน 39 ล้านโอ้โหแล้วไล่โจมตีไปต่อปืบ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 7 ล้าน 3แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นี่คือปางตายแล้วนะทีมตรงข้ามแล้วจังหวะนี้ไล่โจมตีต่อโอ้โห ปืบปืบมาหนึ่งที1,500,000 damage นะแล้วก็ไล่โจมตีต่อหรือเปล่า ไล่โจมตีอ้อไม่ไล่โจมตีแล้วตรงนี้เขาใส่ขึ้นมา super momentum จากทางส่วนของดาร์กชายมาหนึ่งทีชนไปเต็มเบ้าหน้า4.9 ล้านนะครับแต่ยังคงติดไม่ย่อท้ออยู่นะ เรามาแล้วอาชูราคาบุโตะบอกเมื่อกี้ใครต่อยผมได้เวลาต่อยคืนระบำข้างพินาศใส่คืนกันไปหนึ่งที ยัดไป8.4 ล้านนะติดไม่ย่อท้อกันเลยทีเดียวแล้วมากันต่อจากนี้ฟูบุไข่เขียเต้ไล่โจมตีไปปืบปืบปืบ29 ล้าน damage บอกเลยว่าเห็นอย่างนี้ผมนี่เริ่มอยากจะสุ่มทั้งส่วนของเจ้าทัตสึมากิแล้วนะ ไล่โจมตีต่อ2.2 ล้านนะตอนนี้โอ้โหแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวมาแล้วไงจังหวะนี้โบลอสระเบิดถล่มดาวยิงไปทะลุไม่ย่อท้อหรือเปล่าปึ๊บเรียบร้อยฮะยิงทะลุไม่ย่อท้อไปเลยจังหวะนี้แล้วยิงไป ฟูบุไคยาเมเตะบืบ3.3 ล้านอุ้ย33 ล้านเลย3.3 ล้าน ผมสับสนตัวเลขแล้วแบบ damage แบบขึ้นขึ้นลงลงนะเริ่มเบลอเริ่มเบลอ แล้วมากันต่อจากนี้อะตอมิกไล่โจมตีธรรมดาไปก่อนนะเพราะไม่มีลูกไฟใช้920,000นะครับบอกเลยว่าแรงมากแล้วทีมเรากลับมาเลือดเต็มกันอีกแล้วครับอาชูราคาบุโตะมีเลือด2ขีดเลยนะครับจังหวะนี้ เรามาทางส่วนของคลื่นจิตบทขยี้ฟูบุไคเคียเต้มาหนึ่งทีหนึ่ง target ดอกนี้เข้าไป800,000แล้วไล่โจมตีต่อทางส่วนของซูเปอร์อันดรอยดักชายชนไปหนึ่งทีซูเปอร์ยูไนเต็ดสแมัชปื้บเข้าไป500,000 damage ไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็มา ฟูบุไคยาเมเตะไปหนึ่งทีดอกนี้ไม่ใช่การไล่โจมตีแต่เป็นการโจมตีโดยหลักๆ14 ล้าน damage นะครับบอกเลยว่าเจ็บมากๆแล้วก็ไล่โจมตีทางส่วนของเจ้าฟูบุกินะครับดอกนี้ บอกเลยนะว่าผมนี่คือพากย์แทบไม่ทันนะโคตรจะเหนื่อยโคตรจะท้อเพราะว่ามันตีกันนานซะเหลือเกินนะครับนี่คือ ไปกันต่อปื๊บ7 ล้านนะผ่านไป3รอบผมนึกว่าผมพากย์มาแล้ว30รอบนะโคตรเหนื่อยแล้วมาก็ต่อระบำข้างพินาศ ต่อยไปอีกหนึ่งที9 ล้านบอกเลยติดไม่ยอมท้อแล้วมาอีกแล้วไล่โจมตีไปฟูบุไคยาเมเตะปึ๊บ2.9 ล้านแล้วไล่โจมตีต่ออีกครับจังหวะนี้บอกเลยไล่โจมตีรัวๆนะฮะ แล้วดาร์กชายยังไงยังคงติดไม่ยอมท้ออยู่นะซอมบี้แมนจะตื่นหรือไม่ไม่รู้จะได้ตื่นหรือเปล่าโบลอสต่อยไปหนึ่งทีถ้าเกิดมีลูกไฟให้โบลอสเมื่อกี้นี่คือคิดว่าน่าจะจบงานได้นะเพราะมันตีทะลุไม่ย่อท้อนะ แต่รอบนี้ก็คือตีไปก่อนนะติดสนามพลังไป2.9 ล้านแล้วจังหวะนี้ไล่โจมตีต่อนะตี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 ไปยังคงติดไม่ย่อท้ออยู่เช่นเคยนะแล้วมากันต่ออะตอมิกตีธรรมดาไป100,000 damage นะ แล้วมาอะตอมิกคิซึมไล่โจมตีมาปาดไปหนึ่งที47,000แล้วซอมบี้แมนยังไงลุกขึ้นมาดอกนี้นอนต่อฮะ ลุกมาทำไมไม่ได้ช่วยให้มีประโยชน์อะไรไล่โจมตีมาจังหวะนี้ครับปลื้บไปหนึ่งที540,000นะเราอะตอมิกคิซึมมาไล่โจมตีปาดไปหนึ่งที340,000เน้นเทไม่เน้นแรงบอกเลย แล้วซูเปอร์อันดรอยดาร์กชายมาแล้วโมเมนตัมชนไปหนึ่งที570,000นะบอกเลยว่าตอนนี้คือผมเริ่มเหนื่อยแล้วนะคือแม่งนานเหลือเกินนะครับ เรามากันต่อจากนี้ฟูบุไคเคียเต้รอบนี้คิดว่าน่าจะทะลุไม่ย่อท้อโอ้โหยังคงติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับ9.5 ล้านนะแล้วได้โจมตีต่อไปครับดอกนี้เข้าไป640,000นะครับ เรามา turn ของซูเปอร์อันดรอยดาร์กชัยซูเปอร์อันดรอยโมเมนตัมชนไปหนึ่งทีปื๊บปื๊บปื๊บ6 ล้านบอกเลยอาชูระคาบุโตบอกสกิดพี่ทำไมน้องไม่เจ็บไม่คันแล้วจังหวะนี้ต่อยคืนกลับไประบำข้างพีนาศแล้วขึ้นแจ้งเตือนอีกแล้ว ระบำข้างพีนาศ9 ล้านเรียบร้อยฮะส่งลงไปนอนดิ้นกับพื้นบอกหรือว่าตรงพื้นเป็นยังไงบ้างนะครับ damage เราที่ทำไป 478 ล้านนะครับทางส่วนของฟูบุกิ <laughs> ฟูบุกิทัตสึมากิแล้วฟูบุกิทำ damage ไป 72% ของรอบนี้ทำ damage ไป 337.15 ล้านบอกเลยว่าตัวเดียวนี่คือปาไปแล้ว 72% นะบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ ไม่อยากจะเชื่อกับสายตาของตัวเองนะเดี๋ยวที่หนึ่งสิ แมดมอยแมดมอยแบดมอยนะครับโหสุดจัดๆ5 ดาว5 ดาวม่วงทุกตัวเลยยัดเคผู้รีพริซันเนอร์ด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะบอกนะครับว่าคลิปนี้นี่คือพากย์กันเหนื่อยมากนะครับเกมเดียวล่อไป10 กว่านาทีนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงเวลานี้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้คือผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วบอกเลยว่าตอนนี้คือลิ้นรัวมากนะพากย์แบบรัวๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ